สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง เนาะอ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวครูมาอธิบายใบงานวิทยาศาสตร์ชั้นป สอง เรื่องวัสดุและสมบัติของวัสดุใบงานที่สิบเก้าเนาะ ใบงานที่สิบเก้าทั้งอ่าสมบัติของการดูดซับน้ำของวัสดุอ่ะเดี๋ยวครูเปิดใบงานแป๊บหนึ่ง อ่ะแชร์ก่อนเนาะอ่ะเรามาดูใบงานที่สิบเก้ากันนะนักเรียนอ่ะครูเริ่มก่อนใบงานที่สิบเก้า อ่ะสมบัติของการดูดซับน้ำของวัสดุตัวชี้วัดหกวสองจุดหนึ่งนะให้นักเรียนเนี่ยอ่านชื่อวัสดุแล้วจำแนกสมบัติการดูดซับน้ำได้และการดูดซับน้ำไม่ได้ ก็คือเขาให้แยกเลยนักเรียนว่าอันเนี้ยอันเนี้ย สิ่งที่เขาได้ให้มาทางซ้ายมือเขาให้แยกอันนี้คือวัสดุที่เขาให้แยกว่ามันสามารถดูดซับน้ำได้ไหมหรือไม่สามารถดูดซับน้ำได้อ่ะอย่างเช่นอันที่หนึ่งนักเรียนเห็นไหมอันที่หนึ่งที่ครูชี้เนี่ยอันนี้คือยางลบยางลบยางลบทำมาจากอะไรยางลบทำมาจากยางใช่ไหมอ่ะยางเนี่ยเวลามันเจอเวลามันเจอน้ำเจออะไรเนี่ยมันสามารถดูดซับน้ำได้ไหมมันสามารถดูดซับน้ำ อ่ะไม่ได้นะคะเพราะว่ามันสามารถไม่สามารถซึมไปได้ยางพวกพลาสติกพวกยางพวกเซรามิกพวกกระเบื้องอย่างเงี้ยมันไม่สามารถดูดซับน้ำได้เลยนะคะอย่างเช่นพวกกระจกพวกกระเบื้องเนี่ยทำมาจากพวกเซรามิกอย่างเงี้ยมันไม่สามารถดูดซับน้ำได้อ่ะต่อไปฟองน้ำนักเรียนก็เอายางลบอ่ะเอามาไว้เอามาเอามาไว้ที่ตรงนี้ เอามาเขียนตรงนี้ก็คือดูดซับน้ำไม่ได้อ่ะต่อไปฟองน้ำฟองน้ำก็คือมันโดนน้ำแล้วมันดูดซับน้ำได้อ่ะนักเรียนก็เอามาเติมตรงนี้หม้อหม้อดูดซับน้ำได้ไหมหม้อกระเบื้องดูดซับน้ำไม่ได้นักเรียนก็เอามาเติมที่ดูดซับน้ำไม่ได้อ่ะต่อมาถุงเท้าถุงเท้ามันเวลาเรามันเจอน้ำเนี่ยมันสามารถดูดซับน้ำได้นักเรียนก็เอามาเติมที่การดูดซับน้ำไม่ได้นะคะเอามาเติมตรงนี้เนาะ อ่ะอันนี้คือเป็นบางส่วนที่ครูได้บอกไปเนาะนอกนั้นนักเรียนลองไปทำเองนะคะอ่ะต่อไปใบงานที่ยี่สิบที่ยี่สิบเนาะสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุให้นักเรียนบอกสมบัติของวัสดุว่ามีการดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสมบัติของวัสดุให้ตรงกับสมบัติของวัสดุนั้นอ่ะดูทางซ้ายมือวัตถุก็คืออันที่หนึ่งเทียนไขเทียนไขเนี่ยเวลาเจอน้ำเนี่ยมันจะมีพวกไข พวกไขพวกไขมันอ่ะพวกไขที่มันแบบ มันจะเป็นหยดอ่ะหยดเทียนไขอ่ะ <coughs> อันเนี้ยมันเป็นพวกไขที่มันไม่สามารถ น้ำไม่สามารถดูดซึมได้ น้ำไม่สามารถดูดซึมได้ก็คือไม่ดูดซึมไม่ดูดซับน้ำนะอ่ะฟองน้ำดูดซับน้ำนักเรียนก็ติ๊กถูกที่ติ๊กที่ดูดซับน้ำกระดาษดูดซับน้ำนักเรียนก็ติ๊กถูกที่ดูดซับน้ำรองเท้ายางไม่ดูดซับน้ำก็ติ๊กที่ไม่ดูดซับน้ำอันนี้คือบางส่วนนะอ่ะต่อไปคือใบงานที่ยี่สิบเอ็ดให้นักเรียนเขียนชื่อวัสดุและทำเครื่องหมายถูกในข้อความที่นักเรียนเลือกให้ถูกต้องอ่ะอย่างเช่นวัสดุที่เขาให้มาผ้าเช็ดโต๊ะผ้าเช็ดโต๊ะเนี่ยทำมาจากวัตถุวัสดุที่ใช้ทำคือผ้าสมบัติการดูดซับน้ำก็คือดูดซับน้ำกล่องพลาสติกกล่องพลาสติกเป็นอะไรเป็นวัตถุวัสดุที่ใช้ทำก็คือพลาสติกสมบัติการดูดซับน้ำก็คือเวลามันเจอน้ำเจออะไรอ่ะพวกพลาสติกหลายๆอย่างเนี่ยมันจะไม่ดูดซับน้ำนักเรียนก็ติ๊กถูกที่ไม่ดูดซับน้ำอ่าต่อมากล่องโฟมกล่องโฟมเป็นวัตถุซึ่งกล่องโฟมเนี่ยทำมาจากอะไรนักเรียนทำมาจากพลาสติกพลาสติกเนี่ยนักเรียนเห็นไหม สิ่งที่ทำมาจากพลาสติกสิ่งที่ทำมาจากผ้าสิ่งที่ทำมาจากกระดาษเขาเรียกว่าวัสดุนะวัสดุนะไม่ใช่วัตถุนะ ไม่ใช่วัตถุนะ เป็นเป็นเป็นวัสดุนะคะลูกนะคะอันนี้คือกล่องพัสดุเอ้ยไม่ใช่กล่องพลาสติกทำมาจาก พลาสติกพลาสติกก็คือเป็นวัดอะไรวัสดุดูดซับไม่ดูดซับน้ำอ่ะกล่องโฟมกล่องโฟมทำมาจากอะไรนักเรียนทำมาจากพลาสติกไม่ดูดซับน้ำหนังสือทำมาจากอะไรทำมาจากกระดาษกระดาษก็คือดูดซับน้ำนั่นเองอ่ะโอเค ต่อมาใบงานที่ยี่สิบสอง อ่ะใบงานที่ยี่สิบสองก็คือเขาให้นักเรียนเนี่ยโยงจับคู่วัสดุกับสมบัติของวัสดุให้ถูกต้องอ่านักเรียนลองมาดูตรงนี้นะสมบัติของวัสดุหมายถึงวัสดุที่นำมาทำเป็นวัตถุมีหลายชนิดอย่างเช่นอะไรไม้เหล็ก กระดาษพลาสติกผ้าและก็ยางแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติที่แตกต่างกันอ่ะเรามาดูไม้อ่ะเรามาดูไม้ดูซิเนี่ยเขาให้โยงเส้นอ่ะเรามาดูไม้นะไม้เนี่ยมีความแข็งแรงทนทานหากถูกน้ำบ่อยจะผุได้เหล็กมีความแข็งแรงมีความมันวาวนักเรียนก็โยงเส้นไปที่ความแข็งแรงมีความมันวาวของเหล็กกระดาษนักเรียนก็โยงไปที่น้ำหนักเบาพับตัดได้ง่าย พลาสติกบางชนิด แข็งแรงบางชนิดอ่อนผ้าดูดซับน้ำได้ดีเผาไหม้ได้อันนี้คือนักเรียนลองโยงเองเนาะอ่ะต่อมาคือใบงานที่ยี่สิบสาม ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างให้ตรงกับสมบัติของวัสดุที่กำหนดให้อ่ะอย่างเช่นเชือก เชือกมีความแข็งไหม ไม่มี แต่มันมีความอะไรความเหนียวนักเรียนก็ติ๊กถูกที่ความเหนียว หนังยางมีความแข็งไหม ไม่มี มีความเหนียวไหม ไม่มี แต่มันมีความอะไร ยืดหยุ่น เออ เวลานักเรียนใช้หนังยางรัดผมเนี่ย เวลาดึงอ่ะ มันจะมีความยืดหยุ่น เพราะว่าหนังยางเนี่ยทำมาจากยาง มันมีความยืดหยุ่น อ่ะ แล้วมันดูดซับน้ำได้ไหมอ่ะ หนังยางอ่ะ มันไม่สามารถดูดซับน้ำได้ใช่ไหมอ่า หนังยางก็คือไม่สามารถดูดซับน้ำได้ อันนี้คือ คือความรู้เพิ่มเติมนะ อ่า ต่อไปครกหิน ครกหินมีความแข็ง แต่ไม่มีความเหนียว ไม่มีความยืดหยุ่น กางเกงยางยืด มีความยืดหยุ่น เก้าอี้ มีความแข็งไม้ ความแข็งฟองน้ำ ฟองน้ำไม่มีความแข็ง ไม่มีความเหนียว แล้วก็ไม่มีความยืดหยุ่นเลย นักเรียนก็ไม่ต้อง ไม่ต้องติ๊กถูกลงไปนะคะ อ่า ตามนี้เนาะ เอาตามนี้นะคะ นักเรียน นักเรียนลองลองติ๊กดูเนาะ เหล็กก็คือมีความแข็งเส้นได้ มีความเหนียว ลวดทองแดงก็มีความเหนียวเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็ดูตามนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปใบงานที่ยี่สิบสี่ อ่ะ ใบงานที่ยี่สิบสี่นี้นะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีและบอกชนิดของวัสดุที่ใช้ทำของใช้อะไร ในตารางพร้อมทั้งเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องประเภทของวัสดุให้ตรงกับประเภทของวัสดุนั้นอ่ะอย่างเช่นของใช้อ่ะเดี๋ยวครูลองวาดรูปให้ดู อ่ะสมมติว่าครูวาดรูปอ่าวาดรูปหนังสือพิมพ์อ่ะวาดรูปหนังสือพิมพ์เขียนแหละ อ่ะหนังสือพิมพ์เป็นของใช้ไหมนักเรียนอ่าหนังสือพิมพ์หรือว่าหนังสือที่เราไม่ใช้เนี่ยมันสามารถนำไปมาเป็นมาประดิษฐ์เป็นของใช้ได้ทำมาจากอะไรนักเรียนทำมาจากหนังสือก็ทำมาจากอะไรกระดาษเออทำมาจากกระดาษนักเรียนก็เขียนไปว่ากระดาษ ซึ่งกระดาษ ซึ่งกระดาษประเภทของวัสดุเนี่ยมาจากธรรมชาติหรือว่าสังเคราะห์อ่ามาจากธรรมชาตินักเรียนก็ติ๊กไปที่ธรรมชาติเนี่ยประมาณนี้นะคะอ่าต่อไป ต่อไปอย่างเช่น ถ้าครูบอกว่า อย่างเช่นอะไรดีอะอย่างเช่นกล่องดินสออ่ะนักเรียนก็วาดรูปกล่องดินสออ่ะกล่องดินสอนักเรียนมีกันทุกคนนะอ่ะกล่องดินสอเป็นของใช้ไหมอ่ะเป็นกล่องดินสอเป็นของใช้กล่องดินสอทำมาจากอะไรนักเรียนอ่ะสมมุติว่ากล่องดินสอบ้านนักเรียนทำมาจากพลาสติกอ่ะที่นักเรียนมีอยู่ทำมาจากพลาสติกนักเรียนก็เขียนคำว่าพลาสติกอ่าพลาสติกซึ่งพลาสติกเนี่ยทำมาจากธรรมชาติหรอนักเรียนลองคิดซิว่าประเภทของวัสดุจากพลาสติกเนี่ยทำมาจากธรรมชาติหรือว่าสังเคราะห์ธรรมชาติก็คือพวกไม้พวกอะไรอะที่มันที่มัน อ่ามีการแปรรูปมาจากธรรมชาติอ่ะเอออย่างเช่นพวกไม้อย่างเงี้ยมันจากธรรมชาติ แต่สังเคราะห์สังเคราะห์ก็คือเป็นวัสดุที่ ที่มนุษย์สามารถสังเคราะห์ขึ้นมา อย่างเช่นยาง อย่างเช่นพลาสติก อย่างเช่นเซรามิก อย่างเช่นกระเบื้องอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาเรียกว่าทำมาจากวัสดุที่ทำมาจากการสังเคราะห์เกิดขึ้นมานะคะ นักเรียนก็ติ๊กถูกไปที่ตรงนี้ อ่ะประมาณนี้นะนักเรียนอันนี้คือ อันนี้คือครูยกตัวอย่างให้ให้ฟังนะ อ่ะเดี๋ยวครูลบก่อน เดี๋ยวมันไปหน้าอื่น อ่ะลบก่อนเนาะ อ่ะต่อไป อ่ะเรามาดู ต่อไปเราไปดูเราไปเรามาดูใบงานสุดท้ายใบงานที่ยี่สิบห้าใบงานที่ยี่สิบห้านี้ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพและระบุใต้ภาพว่าวัตถุชนิดนี้ทำมาจากวัสดุชนิดใดอ่ะอย่างเช่น อันรูปแรกรูปแรกเนี่ยเป็นอะไรนักเรียน เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูดูก่อน อันนี้เป็นไม้บรรทัดเหล็กอ่านักเรียนก็เขียนว่าไม้บรรทัดไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยทำมาจากอะไรทำมาจากเหล็ก นักเรียนก็เขียนเหล็กอ่าโคกหินทำมาจากอะไรทำมาจากหิน นักเรียนก็เขียนหิน แก้วน้ำทำมาจากแก้วก็เขียนเป็นแก้ว ประมาณนี้ อ่ะ ตุ๊กตาหมีทำมาจากผ้าก็เขียนเป็นผ้า โต๊ะไม้ทำมาจากไม้ก็เขียนเป็นไม้อ่ะผ้าก็ทำเขียนเป็นผ้า เนี่ยประมาณนี้ กระดาษผ้าทำมาจากกระดาษผ้าก็เขียนเป็นกระดาษผ้า ขวดน้ำทำมาจากพลาสติกไอ้ขวดนมทำมาจากพลาสติกก็เขียนเป็นพลาสติก ลูกบอลทำมาจากยางก็เขียนเป็นยาง อ่ะประมาณนี้นะ โอเค ใบงานทั้งหมดที่ครูได้ให้ไปมีทั้งหมด มีทั้งหมดประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะนักเรียน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า